สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในวันจันทร์ที่สองธันวาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเมื่อวานหลายๆท่านก็น่าจะทราบผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งก็คือหก หก เก้า แปด สี่ สาม สองตัวล่างหก หนึ่งครับ สูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับเมื่อวานก็ ติดธุระก็เลยไม่ได้มาลงให้ดูว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปดูว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับสูตรไหนมันเข้าเราก็คำนวณต่อนะครับสูตรไหนหลุดก็ค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทน ในงวดที่ผ่านมานะครับชุดสรุปของผมเนี่ยนะครับมันเลือกมา ก็ไม่ถูกนะ วิ่งบนนะเจ็ดแปดก็มาจริงนะเจ็ดกับแปดแต่ฟันผิดตัวนะครับฟันเจ็ดมันไปออกแปด ตัวที่เข้าที่เข้าเลขแปดแต่แปดมันไปอยู่หลักร้อยนะครับ แปดมันไปอยู่หลักร้อยวันนั้นผมก็บอกแล้วว่ามันเจ็ดแปดเนี่ยมันอาจจะไปอยู่หลักร้อยนะครับ เจ็ดแปดมันอาจจะไปอยู่หลักร้อย ส่วนเลขสี่นะครับ มันอยู่หลักสิบนะครับแต่ผมก็เอาไปจับไว้หลักหน่วยมันสลับกันไปหมดนะครับ เลขสามเลขสี่นี่มันมาด้วยกันนะครับ ในชุดสามตัวนะครับ ก็เข้าแค่ตัวกลับนะครับ สามมันออก มันออกสี่ ออกแปด แปดสี่สาม สองตัวล่างหกหนึ่ง ก็จะเข้า สามแปดสี่ ตรงนี้ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเสียดายมากนะผม ไปจับชุดหนึ่งสอง ในชุดสามตัวนะครับ ส่วนสองตัวล่างเก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็มาตามที่ผมคาดไว้นะครับแต่ เลือกผิดตัวนะครับนั่นเลือกผิดตัวนะครับ เลือก เก้าก็ศูนย์ก็ ไปออกเลขหนึ่งนะครับนี่เข้าเข้าเลขหนึ่งตรงนี้ แต่เป็นหนึ่งหกนะครับหกหนึ่ง ในชุดสองตัวล่างผมไม่มีนะครับผมเอาจับแต่ศูนย์หกโอ้เสียดายนะครับ อันนี้ผมก็ไปขีดไว้เก้าหนึ่งมันกลับหัวไปนะครับ หนึ่งก็มาใช่ไหมครับ นี่ วิ่งล่างเนี่ยให้ตามสูตรเก้าศูนย์หนึ่งนะครับมันมาหนึ่งตัวแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะผลสุดท้ายออก ออกที่เลขหนึ่งนะครับออกที่เลขหนึ่ง ในสูตรสามตัวนี้ก็ แปดหลักร้อย สี่ สี่มันอยู่หลักสิบ แล้วสอง สามนี่ก็เข้าแค่สูตรเดียวนะครับเข้าแค่สูตรเดียว เกือบ เกือบถูก เกือบถูกนะครับ ผิดไปสูตรหนึ่ง ส่วนวิ่งล่าง ก็เข้าเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็สูตรสี่ห้าหก สูตรหนึ่งตรงนี้ นี่ขนาดเลือกมาตั้งหลายสูตรก็ ผ่านด่านแค่สามสูตรก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับยังไงมันก็ต้องมีสูตรที่เข้าอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะตัวเลขมันเกือบครบทุกตัว แต่มันเลือกไม่ถูกแค่นั้นเองนะมันตอนที่มันยังไม่ออกนี่มันยังไงมันก็ดูไม่ออกนะว่าตัวไหนจะมา ต้องมาดูหลังสลากออกนะครับ ส่วนเลขไหลนะครับมันก็มาเฉพาะหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ อันนี้หนึ่งเก้าเนี่ยผมก็นึกว่าจะเป็นสองตัวล่างมันก็กลับหัวนะครับหกหนึ่งหนึ่งหกไปไปโน่นนะครับ เลขสี่เนี่ยก็เป็นเลขที่ผมชอบนะแต่บังเอิญมันมาที่หลักสิบนะครับ อันนี้มันแปด แปดสี่สามนะครับ อันนี้มันมีแต่สี่กับแปดขาดเลขสาม ก็ไม่เป็นไรนะครับแก้ตัวใหม่ในงวดหน้านะครับ เอามาดู สูตรที่เข้าบ้างนะครับ วิ่งล่าง วิ่งล่างตัวเดียวเนี่ย เข้า หกหนึ่ง เข้าหกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ส่วน เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์นี่หลุดหมดนะครับ มันมามันมาตัวเดียวนะครับ สูตรนี้เดี๋ยวค่อยคำนวณให้ดูอีกทีนะครับไม่รู้สูตรมันอยู่หน้าไหนละนะครับมันหลุดออกจากเล่มหมดแล้ว เดี๋ยวค่อย มาคำนวณให้ดูอีกที ร้อยบนสามตัวเนี่ยผิดหมดนะครับขาดเลขแปด ในนี้ไม่มีเลขแปดนะครับ เดี๋ยวค่อยหาสูตรใหม่มาให้ หลักสิบ สิบบนสามตัว เข้าแค่สูตรเดียว เข้าแค่สูตรเลขสี่ในสูตรที่หนึ่ง ตรงนี้ ส่วนสูตรสอง สาม เจ็ดนี่หลุดนะครับแสดงว่า ในงวดหน้าเดี๋ยวต้องคำนวณสูตรที่หนึ่ง ให้นะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยคำนวณในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ผมจะไปแบบเร็วๆก่อน ไม่งั้น มันไม่ทันนะครับ ผมดูก่อนหลักหน่วยผมไปอยู่หน้าไหน ทำไปหลายสูตรบางครั้งก็ มันหลุดออกจากเล่มไปก็หาไม่เจอนะ เอาดูสูตรวิ่งบนก่อน วิ่งบน สูตรนี้ เข้าเลขสี่นะครับเลขสี่นี่มาตามคาดนะ แต่เป็นแปด แปดสี่สาม มาดูกันใหม่นะครับ แปดสี่สาม สองตัวล่าง หกหนึ่งสูตรก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับมีสูตรวิ่งบนง่ายๆสูตรที่สอง หน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับ หน่วยบนสิบล่างหน่วยล่าง สามบวกหก บวกหนึ่ง บวกสอง คงที่นะครับ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกสองได้สิบสอง ได้สอง ได้สาม สองสามผมจะทำข้อมูลเอาไว้ให้ดูก่อน เดี๋ยวลงไป หลายๆสูตรเดี๋ยวมันจะลืมนะครับ นี่ผมจะทำข้อมูลเอาไว้วิ่งบน เดี๋ยวผมค่อยมาสรุปอีกทีนะครับ ว่าผมจะเอาหลักไหน อยู่ตำแหน่งไหนนะ มีสอง สาม ผมจะทำเอาไว้เตือนความจำ เวลาผมลงสูตรไปหลายๆวันเข้าไปแล้วมันจะมีตัวเลขเยอะขึ้นครับ สองสาม สูตรเก่าวิ่งบนนะครับ ผ่านไปก่อน ส่วนสูตรหนึ่งสอง อันนี้หลุดนะครับ แปด สี่สาม หนึ่งสองไม่มีนะครับ แปดสี่สามหกหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะคำนวณทิ้งเอาไว้นะครับ ร้อยบนหน่วยบนบวกแปด ร้อยบนหน่วยบน แปดบวกสามบวกแปด คงที่แปดแปดสิบหก สิบหกเป็นสิบเก้า เก้าศูนย์ จะเข้าหรือเปล่ายังไม่ทราบนะอันนี้ข้ามก่อน สูตรเจ็ดแปดที่เข้านะครับก็เป็นเลขแปดนะครับแหมเลขแปดอุตส่าห์ไปชอบเลขเจ็ดไม่ออกนะครับ แปด สี่สามนะครับเข้าเลขแปด งวดใหม่ แปดสี่สาม หกหนึ่ง สูตรนี้ร้อยบนสิบบนหน่วยล่างบวกห้านะครับ ร้อยบนสิบบนหน่วยล่าง แปดบวกสี่ บวกหนึ่ง บวกห้า คงที่ แปดบวกสี่สิบสองบวกหนึ่งสิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด แปด เก้านะครับดังนั้นวิ่งบนของเรา มีตัวเลขแปด เก้าเพิ่มขึ้นมา สองสูตรขาดอยู่สูตรหนึ่งนะเพราะว่า สูตร หนึ่งสองหลุดนะครับ ส่วนตัวเดียวบนล่าง เลขเงินล้านหลุดนะ <laughs> วันนี้ แปดสี่สามหกหนึ่ง นะครับไม่เข้านะครับหลุด ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกงวดนะครับลองดูงวดใหม่นะ แปด สี่สาม หกหนึ่ง เอาร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกห้า ร้อยสิบหน่วยนะครับสามตำแหน่งนี้แปด บวกสี่ บวกสามบวกห้า บวกห้าคงที่นะครับแปดสี่สิบสอง สิบสอง สาม แปดสี่สิบสอง สิบสามเป็นห้า สิบห้า ยี่สิบ ได้ศูนย์ ได้ศูนย์เลขเดิมแต่ไม่รู้จะกลับมาเข้าหรือว่าจะหลุดต่อก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มาดูวิ่งล่าง วิ่งล่างแปดเก้าศูนย์เนี่ยนะครับ งวดที่ผ่านมามันออกหกหนึ่ง หลุด ไม่เข้านะครับงวดใหม่ แปดสี่สาม หกหนึ่ง หลุดแล้วก็ลองคำนวณทิ้งเอาไว้นะเผื่อมันกลับมาเข้าร้อยบนสิบบนหน่วยบนบวกสาม ร้อยบนสิบบนหน่วยบนนะครับแปด บวกสี่ บวกสามบวกสาม คงที่นะครับแปดบวกสี่สิบสอง สิบสอง สามสิบห้า สิบห้า สิบแปด แปดเก้าศูนย์จะเข้าหรือเปล่าในงวดหน้าเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับเอามาดูสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับ สูตรที่ยังเข้าอยู่ สูตรนี้คือเข้าที่เลขหนึ่งนะครับ เข้าที่เลขหนึ่ง ก็คือหกหนึ่ง ส่วนสามสี่ห้าหลุดนะครับ เอางวดใหม่ แปด สี่สาม หกหนึ่งอันนี้ผมจะคำนวณให้ดูแบบเร็วๆไปก่อนนะครับ เอา หลักหน่วยล่างบวกหนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่าง ก็คือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งเนี่ย มาบวกหนึ่งได้สอง สอง สอง สาม สี่ส่วนสูตรที่หลุดไป ร้อยบนบวกสิบล่าง ร้อยบนบวกสิบล่างแปด แปดบวกหกบวกแปด คงที่แปด แปด สิบหกบวกหก ยี่สิบสอง สอง สาม สี่อ่าได้ตัวเดียวกันอีกนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้ที่หลุดไปงวดก่อนไม่เข้างวดนี้คำนวณได้สอง สาม สี่ส่วนสูตรที่ยังเดินอยู่ได้สอง สาม สี่ ได้ตัวเลขเดียวกันเลยนะครับ แต่จะมาหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับบางครั้งมัน อาจจะกลับมาเข้าหรืออาจจะหลุดก็ได้นะครับวิ่งล่างผมเอาไว้ตรงนี้ วิ่งล่าง มีสอง มีสอง สาม สี่นี่ผมจะจดเอาไว้ดูเตือนความจำจะได้ไม่ลืมนะครับเวลามาสรุปแล้วมันตัวเลขเยอะ แล้วก็มี สูตรไหนอีก สอง สาม สี่นี่ สูตรวิ่งล่างง่ายๆสอง สาม สี่นี่หลุดนะครับมันออก หก หนึ่ง ลองดูสักหน่อย แปด สี่ สาม หก หนึ่ง สูตรนี้ร้อยบนหน่วยบนบวกเก้า ร้อยบนหน่วยบนนะครับ แปดบวกสาม บวกเก้า คงที่นะครับ ยี่ได้ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง สองในงวดหน้าไม่รู้จะกลับมาเข้าหรือจะหลุดต่อต้องรอดูก่อนนะครับ สูตรที่เข้าสูตรนี้ก็คือเข้าที่เลขหก หก หนึ่ง นะครับ วิธีการคำนวณในหน่วยบนบวกสิบล่างนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวเลขงวดใหม่ตั้งก่อนครับ แปด สี่ สาม หก หนึ่ง เอาหน่วยบนบวกสิบล่างนะได้สามบวก สามบวกหก เท่ากับเก้า เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เอาได้เลขเดิมอีกนะครับ ลองดูก่อน ว่า วิ่งล่างตัวนี้ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง อ่าทั้งสองสูตรนี้ตัวเลขไม่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็อาจจะจับคู่กันได้นะ ถ้าใครชอบนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะจับคู่กันได้เดี๋ยวต้องรอดูอีกว่าจะมีสูตรไหนเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อ๋อยังมีอีกสูตรหนึ่งนะครับนี่มันมีอยู่สามสูตรนะที่เข้าวิ่งล่าง สูตรที่ สามสูตรสุดท้ายเนี่ยสูตรนี้เข้าที่เลขหนึ่ง ก็คือหกหนึ่ง นะครับงวดใหม่ แปดสี่สาม หกหนึ่ง สูตรนี้วิธีการคำนวณร้อยบนหน่วยบนบวกหน่วยล่าง ร้อยบนหน่วยบนหน่วยล่างนะครับ ได้แปด บวกสาม บวกหนึ่งเท่ากับ แปดบวกสามได้สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสอง สอง สาม สี่นะครับโอ้สอง สาม สี่นี่มี มีสองสูตรนะครับ สอง สาม สี่นะครับโอ้สอง สาม สี่มีสองสูตรเก้าศูนย์หนึ่งสูตรหนึ่งก็อาจจะจับกันได้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม และ วิ่งล่างนะครับ ให้ตามสูตรไหนนะครับ ให้ตามสูตรอ่ะเดี๋ยวผมเว้นไว้ก่อนนะครับ <laughs> เว้นไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปดูข้อมูลก่อนนะครับว่าสอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่งเนี่ย จะให้ตามสูตรไหนนะครับข้อมูลก็ถือว่าค่อนข้างแม่นอยู่นะครับสูตรที่ผมให้ตามเนี่ยนะครับ งวดก่อนก็ให้ตามเก้าศูนย์หนึ่งนะครับนี่มันก็มาที่จริงสูตรมันมีเป็นเป็นสิบสิบสูตรนะครับ แต่มันจะมีสูตรที่เราให้ตามอยู่นะครับเราต้องเลือกเอาสูตรนั้นนะครับ ถ้าดูแบบเผินๆนี่เราดูไม่ออกเลยไม่รู้จะเอาตัวไหนนะครับงงนะครับ ดังนั้นในงวดหน้าวันที่สิบหก นะครับ สิบหกทับสิบสองทับหกเจ็ดนะครับ จะให้ตามสูตรไหนในในสูตรสองตัวล่างเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ ส่วน สิบหน่วยบนชนสองสูตรนะครับเข้าแค่สูตรเดียว เข้าแค่สูตรเดียวมันออกแปด แปด สี่ สามนะครับ แปด สี่ สามเนี่ยเข้าเฉพาะเลขสี่ นะครับเข้าเฉพาะเลขสี่ตรงนี้ เจ็ด หนึ่งไม่เข้านะครับเจ็ด หนึ่งนี่ไม่มีเลยนะครับ ส่วนตัวเลขงวดใหม่เดี๋ยวค่อยคำนวณให้ดูนะครับเอาไว้ยกยอดไปในคลิปหน้าแล้วกัน วิธีการคำนวณดูตามนี้นะครับ ไม่งั้นมันมันจะช้านะครับ อันนี้ผมจะมาสรุปเฉพาะว่าสูตรไหนเข้าบ้างไม่เข้านะครับ ส่วนสูตรมาครบสามตัวบนเนี่ยเดี๋ยวผมมีสูตรใหม่ให้อยู่นะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็ไม่เข้านะแปด แปดสี่สามนะครับ เข้าเฉพาะเลขสี่ตัวเดียวนะครับเข้าเฉพาะเลขสี่ตัวเดียว อันนี้หลุดนะครับไม่เข้า อันนี้ก็มีแค่สี่กับสาม อันนี้ก็มีแปดกับสี่ ขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ค่อยดูสูตรใหม่แล้วกันมีสูตรใหม่เตรียมไว้อยู่ ก็ เข้า บ้างหลุดบ้างนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในงวดหน้าวันที่สิบหกธันวาคมนะครับแนวทางเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ แนวทางใครชอบแบบไหนก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าเฉพาะตัวกลับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ